สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้แอนทำขึ้นเพื่ออยากที่จะขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะใน community หรือว่าพี่ๆ ทุกคนเลยที่กดติดตามและกดสนับสนุนกันเข้ามานะคะ คลิปนี้แอนมีของขวัญสุดพิเศษอยากที่จะมอบให้กับทุกคนนั่นก็คือ 10 เครื่องมือในการช่วยวิเคราะห์จุดเข้าฟรีๆที่ทุกคนสามารถกดรับและก็ใช้งานได้ใน TradingView เลยนะคะ ขั้นตอนในการรับตัวของเครื่องมือฟรี เดี๋ยวทำตามขั้นตอนตามนี้ตามแอนได้เลยนะคะ หลังจากที่ทุกคนคลิกลิงก์ที่แอนส่งให้หรือว่ากดลิงก์ด้านล่าง description นี้นะคะ ก็สามารถที่จะได้รับตัวของเครื่องมือฟรีเลย ขั้นตอนแรกเราต้องมา create account ก่อนนะคะ ก็คือกรอกตัวของอีเมลใส่เบอร์โทรนะคะ ตอนแรกอาจจะไม่ใช่ประเทศไทย แล้วก็ไปเลือกหาที่มันเป็นบวก 66 ประเทศไทยนะ แล้วก็กรอกตัวของเบอร์โทรไปโดยที่ไม่ต้องมีศูนย์นำหน้านะคะ country นะคะ เราก็เลือกเป็น Thailand แล้วก็ตัวของ password เนี่ยก็ความยาว 8 ถึง 32 ตัว แล้วก็มีตัวของพิมพ์เล็ก 1 ตัวพิมพ์ใหญ่ตัวเลขนะคะ แล้วก็ special พวกตัวเครื่องหมายตกใจ at สี่เหลี่ยม ดอลลาร์หรือว่าตัวของเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ referral code นะคะ ตรงนี้ก็ทิ้งไว้แบบนี้ได้เลย อย่าปรับเปลี่ยนอะไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะทำให้ตัวเครื่องมือหลุดได้ แล้วก็กดคำว่า agree นี่ตรงนี้นะคะ กดคำว่า agree ตรงนี้แล้วก็กดคำว่า sign up ได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยก็จะมีเมลส่งมาให้เรานะคะ หลังจากนั้นเราก็ล็อกอินเข้าในส่วนของเว็บไซต์นะคะ เพื่อที่จะรับตัวของเครื่องมือต่อนี่พอเราอนุมัติอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แบบนี้ และเดี๋ยวแอนจะพานะคะ มาดูขั้นตอนในการรับตัวของเครื่องมือแต่ละเครื่องมือกันด้วยว่าเอ้ยวิธีการรับตัวของเครื่องมือ 10 ตัวเนี่ยทำยังไงบ้างนะคะอ่ะโอเค ถ้าใครที่เข้าเว็บไซต์แล้วยังไม่ได้เห็นหน้าตัวของ Product ก็เข้ามาตรงมุมขวาตรงนี้ แล้วก็กดคำว่า Tools นะคะกดคำว่า Tool ก็จะมีตัวเครื่องมือขึ้นมาให้กับเราได้ดูกันเนี่ยก็มา Premium Discount Zone ฟรีนะคะ Market Structure เป็นเครื่องมือฟรีนะคะเนี่ย Market Session Shock นะคะ หรือว่าตัวของ Sentiment Dashboard ต้องบอกเลยว่าแต่ละเครื่องมือเนี่ยสามารถที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยเทรดได้ดีขึ้นได้แน่ๆนะคะ ถ้าทุกคนได้ดูเนี่ยโหตัวของ Sentiment เนี่ยเราสามารถเอาไว้ดูตัวของเทรนด์ดูแนวโน้มตลาดได้ก็ทำให้เราเลือกหน้าเทรดที่ได้เปรียบได้นะคะ แล้วก็มีตัวเครื่องมืออีกเยอะมากๆเลยเนี่ย engulfing pattern นะคะ ซึ่งถ้าเราเนี่ยจะรับทั้ง 10 เครื่องมือเราก็กดคลิกไปนะคะะวิธีการสมมุติว่าเราจะรับตัวของ sentiment dashboard นี่นะคะ ก็กดเข้ามาแล้วก็กดรับตัวของเครื่องมือกดคำว่าฟรีตรงนี้ได้เลย แล้วก็จริงๆ วิธีการใช้งานนะคะ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะมีวิธีการใช้งานบอกให้กับทุกคนด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแอนจะทำคลิปแยกออกมา เพื่อที่จะสอนการใช้งานแต่ละเครื่องมือให้กับทุกคนได้เข้าใจกันแบบง่ายๆด้วยนะคะอ่ะกดคำว่าฟรีปุ๊บ แล้วก็กดคำว่า I agree นะคะตรงนี้แล้วก็กด to get access ได้เลย เนี่ยมันก็จะขึ้น purchase successful นะคะ โอเค แล้วมันก็จะขึ้นมาตรง list นะคะที่เนี่ยอันนี้มันก็จะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติเลยหลังจากที่เรากดฟรีไปแล้วนะคะ กดคลิกอีกทีหนึ่งเพื่อที่เราจะใช้ตัวของเครื่องมือ แล้วก็กดคำว่า trading view ตรงนี้นะคะ แล้วก็กรอก username trading view หรือว่าชื่อที่เราตั้งใน trading view ได้เลย เอามากรอกเพื่อที่ตัวของเครื่องมือเนี่ยก็จะ add เข้าไปให้กับเราโดยอัตโนมัติเลย อย่างเช่นกรอก แอนแล้วก็กด claim user ตรงนี้นะคะ ตัวของเครื่องมือก็จะเด้งเข้าไปนะคะ ให้เราในตัวของ trading view เลย เราก็เข้ามาใน trading view นะคะ แล้วก็มาตรงที่คำว่า indicator ตรงนี้นะคะ indicator และก็มาตรงที่ invite only หรือว่าสคริปต์แบบเชิญเท่านั้น หรือว่าสำหรับผู้ที่ถูกเชิญเท่านั้นเนาะนะคะเนี่ยตัวของเครื่องมือแต่ละเครื่องมือมันก็จะ add เข้ามาให้เราแบบนี้เลย ชื่อว่า Algo Prime นะคะ Algo Prime เนี่ยตัว Market Structure and add มาแล้ว Premium Discount Zone and add มาแล้วนะคะ กดคลิกที่หนึ่งเพื่อเป็นการใช้งานตัวของเครื่องมือนั้น เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลยว่าPremium หรือว่าตัวของ Discount Zone เป็นยังไงนะคะ นี่นะคะก็สามารถที่จะกดใช้งานได้ทั้ง 10 ตัวเครื่องมือเลย โอ้โห บอกเลยว่าเป็นของขวัญสุดพิเศษนะคะ อยากที่จะมอบให้กับทุกคน แล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเอาตัวของเครื่องมือทุกเครื่องมือตรงนี้นะคะ เอาไปพัฒนา skill การเทรด หรือว่าเอาไปช่วยไม่มากก็น้อยในเรื่องของการหาจุดเข้าของตัวเองนะคะ แล้วก็หวังว่าตัวของเครื่องมือจะมีประโยชน์ แล้วก็ช่วยให้กับทุกคนเนี่ยสามารถที่จะพอร์ตโตได้ ก็ถ้าใครชื่นชอบนะคะ ของขวัญสุดพิเศษแบบนี้ก็สามารถกดรับกันได้เลยนะคะ หรือใครที่ติดขัดตรงไหนนะคะ ก็สามารถสอบถามแอนเพิ่มเติมได้เลย ก็ถ้าใครนะคะชอบของขวัญสุดพิเศษนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีของขวัญสุดพิเศษต่อๆไปอีกนะคะ แล้วก็เดี๋ยววิธีการใช้งานเดี๋ยวแอนอัดให้อีกรอบหนึ่งเนาะเกี่ยวกับตัวของเครื่องมือแต่ละเครื่องมือนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะใช้เครื่องมือได้แบบยอดเยี่ยม